สวัสดีค่ะ และ Samsung นะคะก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนนะคะ อีกหนึ่งรุ่นออกมาค่ะ นั่นก็คือเป็นสมาร์ทโฟนที่สเปคครบราคาคุ้มนะคะ ก็มากับตัวของ Galaxy A11 นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ น้องวุ้นจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูว่าจุดเด่นของ A11 นะคะ เขามีอะไรบ้างค่ะ น้องวุ้นได้รวบรวมมาอยู่ที่ 3 จุดเด่นค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะจุดเด่นที่ 1 นะคะ จอใหญ่เห็นเต็มตานะคะ สีสวย ซึ่งตัว A11 นะคะเขามาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาดใหญ่เลยจะอยู่ที่ 6.4 นิ้วค่ะ สีหน้าจอนะคะ สีสวยแล้วก็ชัดเจนค่ะ รูปแบบหน้าจอนะคะจะเป็นแบบ Infinity O Display ค่ะทำให้หน้าจอนะคะมีความใหญ่แล้วก็เต็มตามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะเล่นเป็นพวกโซเชียลไลน์ Facebook ต่างๆ หรือว่าถ้าท่านใดที่ชอบดูซีรีส์นะคะ ดูหนังอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัว Infinity O ของเขานะคะ จะอยู่เป็นทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ตัวของความละเอียดหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบ HD Plus ค่ะ LCD นะคะ เป็นแบบ TFT ค่ะ อัตราส่วนนะคะจะอยู่ที่ 19.5 ต่อ 9 ค่ะ แล้วก็ดีไซน์ของตัวเครื่องนะคะ จะมีความพรีเมียมค่ะ เป็นแบบเคลือบด้านค่ะ ค่ะ และจุดเด่นที่ 2 นะคะ จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ก็คือแบตของเขานะคะจะใหญ่ขึ้นค่ะ หมดปัญหานะคะ ในการชาร์จระหว่างวันค่ะ ซึ่งตัว A11 นะคะ มาพร้อมกับแบต 4,000 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ fast charge นะคะ ถึง 15 วัตต์กันเลยทีเดียว ถ้าเล่นจนแบตหมดนะคะ ก็ชาร์จแป๊บเดียวแล้วก็เต็มสามารถนำขึ้นมาเล่นใหม่ได้เลยค่ะ และถ้าท่านใดนะคะที่ชอบดูซีรีส์หรือว่าดูหนังนะคะ น้องวุ่นว่าก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ เพราะมาพร้อมกับแบตที่ใหญ่สามารถดูคลิปนะคะ ยาวนานจนถึง 10 ชั่วโมงเลยค่ะ และจุดเด่นที่ 3 ค่ะ มาพร้อมแล้วก็ครบทุกฟังก์ชันนะคะ ในราคาเบาๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว CPU นะคะ Snapdragon 450 นะคะ ขนาดชิปเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ 14 นาโนเมตรค่ะ ตัว RAM นะคะให้มาถึง 3 กิกกันเลยนะคะ ส่วนความจำนะคะในตัวเครื่องเนี่ย 32 กิกค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมนะคะชอบถ่ายรูปภาพนะคะ หรือว่าวิดีโอนะคะ หรือเก็บไฟล์ต่างๆ สามารถที่จะใส่ micro SD card นะคะ ได้สูงสุดจนถึง 512 กิกเลยค่ะ และตัวซิมของเขานะคะ จะอยู่ทางด้านข้างเป็นแบบ 3 slot นะคะ หรือว่าใส่ได้ 2 ซิมนั่นเอง แล้วก็เพิ่มตัว Memory Card ได้ค่ะ และถ้าคนที่ชอบฟังเพลงนะคะ ตัวนี้ก็ไม่พลาดเลย เนื่องจากมาพร้อมกับรูหูฟังนะคะ ขนาด 3.5 ค่ะ จะอยู่ทางด้านบนของตัวเครื่องนะคะ และสายเซลฟี่ สายถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอนะคะ ตัวนี้เขามาพร้อมกับกล้องหน้านะคะ อยู่ที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะ มีพวก live focus นะคะ แล้วก็ Beauty Mode นะคะ ให้ไปถ่ายรูปลงโซเชียลกันได้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ มีกล้องมา 3 ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหลักนะคะ ขนาด 13 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวของเลนส์ Ultra Wide นะคะ ถ่ายภาพมุมกว้างนะคะ ได้จนถึง 115 องศากันเลยทีเดียว แล้วก็เลนส์อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นเลนส์ depth ค่ะ depth vision นั่นเองนะคะความละเอียดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ระบบความปลอดภัยยังมาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือนะคะ ทางด้านหลังตัวเครื่องค่ะ และยังสามารถที่จะสแกนใบหน้าได้ด้วยค่ะ ซึ่งตัว A11 นี้นะคะ เขาก็เปิดตัวนะคะมาอยู่ที่ราคา 5,199 บาทเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นราคาที่เบาๆ แล้วก็คุ้มค่ามากค่ะ มี 2 สีด้วยกันนะคะ ให้เลือกก็จะมีเป็นสีฟ้าที่น้องนุ่นถืออยู่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย และก็จะมีเป็นตัวของสีดำค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ สามารถมาดูหรือว่าลองเล่นนะคะ เครื่องได้ก่อนค่ะ หรือว่าถ้าท่านใดที่สนใจที่จะสั่งออนไลน์นะคะ เดี๋ยวน้องนุ่นนะคะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างตรงนี้ค่ะสำหรับวันนี้น้องนุ่นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ